โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 30 Days on ship เป็นเกมผจญภัย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไหนดูซิจับโอเคอยู่ไหนโยนดิโยนดิ โยน ประตูอย่างหนักโยนอย่างไกลยังไม่ได้เดี๋ยวเราเดินสำรวจในนี้ดีกว่าดูเหมือนจะเป็นเรือสินค้านะวิ่งกระโดดปึ๊บโอ้โห นึกว่าจะตกเมื่อกี้เปิดไฟฉาย ปึ๊บข้ามข้ามข้ามเอาติดอะไรไปฝั่งลงย่อไปเหมือนเรือมันจะอับปางนะมาชนกับเกาะร้างหรือเปล่ามีของหรือเปล่ามีของให้สำรวจไหมโอเค เก็บของแล้วโอ้โหกี่วันวะเนี่ยแมลงวันเต็มเลยไหนเดินสำรวจดิอุ้ยมีขวานด้วยโอเค จัดเก็บของแป๊บนึงเอาขวานมาไว้หนึ่งไปไม่ได้ทางนี้ซ้ายล่างมีหลอดพลังงานหลอดเลือดอาหารอุ้ยดูเหมือนจะหิวแล้วนะไหนกินกล้วยดิโอเคหลอด อาหารขึ้นมาแล้วน้ำโอเคพลังงานขึ้นมาเยอะเลย ฟันไม่ได้ไปฝั่งนี้ก้มลงเดี๋ยวเราหาทางออกนะจะมีกล่องอีกแล้วอุ้ยมีปืนด้วยโอเค มีปืนไม่ใช่เกมผีใช่ไหมหวังว่าจะไม่ใช่เกมผีนะโอเคมีกล่องอีกแล้วผ้าทรงเหมือนกางเกงในเลยมันทางเดิมนี่เราหาทางออกดีกว่า อ๋อไม่ได้นะโอเคเดินตามท่อ เดินไปฝั่งนี้ไม่มีทางตันใช่ไหมถ้าไม่มีจะได้ออกไปเลยฝั่งนี้มาไม่ได้ไปอีกฝั่งนึงเดินเป็นเขาวงกตเลยเว้ยโอเค ไปฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหมโอเคใช้ขวานได้มีของอะไรอุ้ยดูมีจะมีของอะไรโอเคมีเรียนรู้สูตรด้วยสูตรอะไรเอ่ยสูตรใหม่กุญแจผีโอเค น่าจะเอาไว้ขัน น่าจะเอาไว้ไขอะไรสักอย่างอ่ะนี่หรือเปล่ามาจ้วงไม่ใช่วันนี้ไงนี่ไงไขโอเคเปิดเฮ้ยมีสูตรอีกแล้วไม่หิวอีกแล้วนะโอเคไว้โอเคใช้ไขก่อนต้องคราฟไขควางนะประดิษฐ์ดูเหมือนจะขอขาดของนะเราต้องไปหาหรือเปล่าต้องการไขควางอ๋อไปไม่ได้ติดโอเคมีของคราฟของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจัดของดีๆมัน มาทางออกออกไม่ได้เหรอออกฝั่งนี้ขึ้นไปบันทึกอีกแล้วโอเคเริ่มหิวแล้วนะตัดไปเลยอันนี้เพิ่มน้ำมาส่วนใหญ่นะดื่มอีกมีของอะไรอีกโอเคได้หามาแล้วเราพันแผลนิดนึง เราต้องหาทางออกจากที่นี่นะโอเคมีสูตรคราฟไปแล้วอ๋อ ที่ชุบชีวิตก็ว่าอยู่ทำไมเพิ่มพันแผลไม่ได้เอ๊ดูเหมือนต้องขึ้นไปข้างบนนะถึงเวลาออกไปแล้ว โอ้ โบปูปู โอ้ ไอปูกัดด้วย โอเคมีเนื้อปู โอเคเราขอความช่วยเหลือแล้วนะต้องใช้ชะแลงเรายังไม่มีสูตรคราฟเลยโอ้โหโอ้โหปูกัด กัดอะไรก่อนลงไปข้างล่างโดนปูกัดก็จะตายแล้วเว้ยนี่คืออะไรตรงนู้นมีโขดหินนะฝั่งนู้นมีชายหาดเหรอโอเคลงไปดิ โว้โว้โว้ อุ้ยฉลามฉลาม ขึ้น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 ฉลามใช่ไหมน่ะโดดลงไปเลย ไปว่ายไปว่ายไปว่ายไป โอเค ดุม ขึ้นขึ้น ไปไหนไม่ได้เลยดูเหมือน มันน่าจะ ยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะ Demo ก็เลยยังไปไหนไม่ค่อยได้ น่าจะอยู่บนเรือไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราสำรวจบนเรือนี่ก่อนไปก่อนมันบอกว่าต้องการชะแลงเราต้องไปหาสูตรครับชะแลงโอเคดูเหมือนเราสามารถเปิดตู้ได้นะ โอเคมีตู้ด้วยนี่ไงที่บอกว่าสีแดงโอเคมันหลังมันติดไว้เราแยกส่วนกับสีแดงคือพิเศษเราแยกก่อนโอเคข้างในมีอะไรบ้างมีกระเป๋าโอเคมีกุญแจผีโอ้มีของเต็มเลยโอเคใช้ไขควงในการแยกส่วนแล้วก็แยกส่วนพวกนี้ไปก่อนแยกส่วนทั้งหมดเลย แยกทั้งหมดโอเคเดี๋ยวเราไปหาตู้คอนเทนเนอร์ดูนะตัวนี้เปิดได้หรือเปล่า โอเคสีเหลืองว่าแล้วมันต้องเปิดได้ โอ้ยตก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 โอเค เครื่องใช้ไม่มีสูตร craft หรอเดี๋ยวเรา craft ผ้าพันแผลก่อนเราเลื่อนรถนะโอเคแทนแยกส่วนให้หมดโอเคอันนี้ก็ไขควงโอเคจะบอกนะของเต็มโอเคน่าจะเต็มหรือเปล่าเก็บไม่ได้ พื้นที่น่าจะเต็มโอเคสีเขียวว่าไง สีเขียวคืออาหารนะน้ำหนักน่าจะเต็มไปกินข้าวก่อนโอเคอีกนิดนึงเลือดเพิ่มด้วยนะนี่แหละตรงนี้ก็มีโอเคเรียนรู้สูตรว่าอยู่หายไปไหนชะแลงไหนครับชะแลงนี่ไม่มีพื้นที่เรามีแต่เราไม่มีพื้นที่นะน้ำหนักน่าจะเต็มต้องทิ้งอะไรสักอย่างเดี๋ยวไม่ได้เราเก็บมาเยอะเกินทำไมดีอะต้องทิ้งของไปสักอย่างแต่ของทุกอย่างก็สำคัญอันนี้เยอะอยู่ทิ้งได้ไหมอะอ๋อนี่ไงทิ้งอันนี้ไปโอเค ไม่ได้นะทิ้งอีกเหรอโอเคเราจะทิ้งไม่ได้จะบอกเราต้องทิ้งเนื้อปู อาหารก็สำคัญไม่มีพื้นที่ โอเค ดูเหมือนเราต้องทิ้งเราจะทิ้งผ้าไปโอเคครับได้แล้วเราเก็บมาเกินก็ไม่ได้โอเคขึ้นไปข้างบนต้องแลกนะต้องแลกไม่งั้นเราโอเคเราออกไปจากนี้ไม่ได้จริงๆด้วยยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะโอเคเรามาสำรวจข้างบนโอเคงัดเข้าไป โอ้ ดูเหมือนจะบั๊กโอ้เสียงอะไรอะโอเคเลื่อยยนต์ดูเหมือนจะมีที่ให้ตัดนะ อยู่ข้างล่าง ผมจำได้ไว้ก่อนของเราเต็มโอเคมืดแล้ว เราใช้เลื่อยยนต์ได้นะเสียงอะไรอะไม่กลัวเว้ย เฮ้ย ตกใจหมด โอ้ยเหี้ยตกใจหมด โอเค มีสูตรเยอะเลย มีคนด้วยนึกว่าจะไม่มี โอเค หน้าไม้ ต้องระวังนะ เดินมั่วซั่วไม่ได้ โอเค จะบอกนะกระสุนหมดแล้วชิบหายแล้วกระสุนหมดแล้ว โอเค ต้องมีโต๊ะคราฟหรือเปล่าไอ้เลื่อยยนต์ไม่เห็น โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน สูตรคราฟอีกแล้วหรือเปล่า ไม่ได้นะเมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้เรียนทำไมเรียนไม่ได้อะโอเค ได้เข้าไม่ได้ โอเค เหมือนจะยังบั๊กๆอยู่นะเราเดินสำรวจไปเรื่อยๆเราเปิดไม่ได้ เลื่อยยนต์ต้องการเลื่อยยนต์นี่ก็เปิดไม่ได้ โอเคดูเหมือนจะเป็นห้องกะลาสีหรือเปล่า มีรูปอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย พวกรูปต่างๆ โอเคเดี๋ยวเป็ดรูปปาก มันคือรูปอะไรอะสถานที่ต่างๆหรอ เดี๋ยวเราค่อย โอเคนอนได้โอเคเข้าสู่วันที่2โอเค เปิดไม่ได้ ก็ต้องใช้เลื่อยยนต์ เกมดูเหมือนจะยังบั๊กๆอยู่นะ เข้าไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน โอ้ย่องเข้าไป โอเค สูตรโอเคที่กักเก็บน้ำ โอเคต้องใช้ของในการซ่อมนะ เรายังไม่มีของนะ ท่อโลหะ เหล็กชุบแข็ง พวกของพวกนี้ โอเคก้มไปไม่ได้ อันนี้ก็ไปไม่ได้ โอ้โอเราต้องหาทางปิดหรือเปล่า โอ้นี่ไง นี่ ที่ปิดวาล์วนะ โอเค เราไปได้แล้วเฮ้ย มีปืนด้วย เก็บของ เก็บไม่ได้ ของเต็ม เปิดไม่ได้เฮ้ย สูตรเด็กแล้ว โอเค ของสีม่วง เชเต้ ไม่เราครับ อ๋อ นี่ไง มีเตียง มีแพโอเค มีที่กักเก็บน้ำ เรายังคราฟอะไรไม่ได้ ต้องมีพวกอันนั้นหรือเปล่า โอเคแรงเลื่อยเฮ้ยมีที่เก็บของด้วยเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ออกไป เยอะเกินฝากไว้ก่อน อันเนี้ย2 โลไว้เลย 10 กิโลแบกอะไรไว้ก่อนหนักเกินโอเค ดูเอาแค่นี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงสูตรอีกแล้ว น่าจะมีโต๊ะคราฟอะโอเคกล่องเก็บของ นี่ไง ไม่มีโต๊ะทำงาน ต้องหาสูตรไปเรื่อยๆ โอเคหอกคิดว่าเราต้องมีสูตรคราฟอะถ้าเราไม่มีเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย กินอีกโอเคน้ำมาเอาไว้ก่อนเรายังไม่ได้ใช้พวกเนี้ยโอ้ลูกเรือห้องลูกเรือ ปลูกพืชอะไรเนี่ยยังนอนไม่ได้ไม้กระดาน โอเค ต้องหาไม้มา 50 กิโลนะ โอเค เราหาไม้มาก่อน 50 กิโลใช่ไหมเอาพวกนี้เอาไปเก็บก่อน ไปแยกไม้ไปทั้งหมด เดี๋ยวพวกหนักๆเนี่ยออกไปก่อน ตรงไหนนี่ใช่ไหมโอเค ได้แล้ว อ๋อ ผมเข้าใจผิดนึกว่าต้องซ่อมแซมที่ไหนได้ ต้องพังนะโอเคเราลงมาข้างล่างแล้ว อ๋อมันเชื่อมต่อมาข้างล่างโอเคขึ้นไปเราต้องค่อยๆโปดไป ไว้นี่ไงโอเคพักก่อนพังต้องใช้เลื่อยนะขึ้นไปข้างบนต้องใช้เลื่อยอยู่ดีไม่ได้เราไม่มีพอที่จะซ่อมเหล็กชุบนี่คือห้องกัปตันยังไปไม่ได้โอเค ไอเทมใหม่เราไม่มีโต๊ะสู่โต๊ะคราฟเลยอะไม่ได้ต้องเข้าจากฝั่งนู้นหรือเปล่าไหนดูดิโลหะโอเคเราไปฝั่งนี้ได้ตู้นี้เปิดได้หรือเปล่าไหนดูดิเปิด โอเคมีแบตเตอรี่โอเคโอ้โหหนักนะเนี่ยโอเคเปิดได้หมดเลยพวกตู้พวกนี้เปิดได้หมดเลยโอเคได้หาอะไรเล่นละ ปึ๊บโอเคเปิดได้หมดตู้นี้ นี่ตะปูไม้ยังก่อน โอเค มีดเยอะแล้ว เอา ปึ๊บโอเคสปริง มันมีแต่วัสดุอะน่าจะมีโต๊ะคราฟสักหน่อยโอเคโอ้ใจหมดไอ้ปู สีเขียวคืออาหารจำได้สีเดียว โอเคสีม่วงคือแบตเตอรี่ออกไปทางอื่นดิวัสดุในนี้เต็มเลยแต่ว่าเราไม่มีที่โต๊ะคราฟเราต้องการโต๊ะคราฟเราถึงจะสามารถคราฟนั่นคราฟนี่ได้โอเคนี่ไงใส่เรื่อยอีกแล้วเอาไม่ได้มาได้ทางเดียวถ้าเรามีโต๊ะคราฟเราอาจจะสามารถคราฟได้เยอะกว่านี้โอเค เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปฝั่งนู้นไม่ได้เลยวิเรือมันใหญ่อยู่นะเนี่ย โอเค วินี่ไงสูตรแคมปิ้งกีตาร์โอเคแยกส่วนมันแยกได้หมดเลยนี่ไงโต๊ะทำงานโอเค โอเคใช้นี่ไงโอเค เดินหาตั้งนานท่อโลหะมาอย่างอื่นเอาไปก่อนแบตเตอรี่ใบมุงใบมีดเอาไปกันท่อโลหะมาโอเคสปริงโอเคนี่ไงเราคราฟได้แล้วยังขาดอยู่ไว้นี่ไงไม่ใช่ตัวนำไฟคุณภาพสูง ฟันเฟืองเรามีทุกอย่างแล้วโอเค เราต้องหา ตัวนำคุณภาพสูงเราเก็บของก่อนมันรกเกินเราจะไปหาตัวนำไฟฟ้าคุณภาพสูงมาโอเคหวังว่าในนี้จะมีโอเคเฮ้ยต้องงัดด้วยไปอุ้ยมอไซค์นี่ไง เจอแล้วโอเคเก็บหมดก่อน ได้แล้ว โอเคครบแล้วโอเค เราหาไม่ใช่ อยู่ข้างล่างเราหาวิธีเปิดเราเอาอะไรบ้างนะเปิดแมปใหม่โอเคเฟืองมาปืนเก็บไว้เอาปืนเก็บไว้โอเค วิ่งเลย น้ำมันเบนซินจะบอกนะต้องใช้น้ำมันเบนซินโอเคต้องอยู่ในระยะด้วย โอเคต้องหาน้ำมันเพิ่มแล้ว ไงน้ำมันเบนซิน โอเคเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ก่อน โอเคโอ้โหอย่างใหญ่โอเคเดี๋ยวเราต้องการน้ำมันเบนซินนะรอนิดนึงมันหนักนะโอเคติดหมดเลยไม่ได้เรามีน้ำมันสองเราต้องการอีกเราต้องการเยอะนะ โอเควิ่งมานี่เราต้องการอีก สอง โอเคต้องการอีกสองฮะคุณยังไม่ต้องการนอนนี่ โอเคเปิดไม่ได้เราต้องไปหาพวกตู้สีม่วงต้องเปิดตู้สีม่วงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มีออก หาหมอกแล้วเหรอมันมืดจังอะ แอบกลัวนะเนี่ยโอเคเปิด ปึ๊บ โอเคอันนี้ต้องใช้แยกส่วนเผื่อต้องใช้ในอนาคต เอาไปก่อนโอเค มันต้องแยกส่วนเราไม่ได้ใช้พวกเนี้ย โอเคมีแต่อาหารเต็มเลยขาใหม่ก็ ต้องการเทปโอ้โห โอเคไม่มีน้ำมันเลยสีม่วง หวังว่าจะมีรถโอเค ไม่มีสิ่งที่เราต้องการเลยลงไปข้างล่างดีกว่า ได้เวลานอนแล้วโอเคเราต้องการกินอาหารลืมดูหลอดอาหารอีกโอเคไปนอน ได้เวลานอนแล้วเราเดินสำรวจข้างล่างก็ได้ โอเคเข้าสู่วันที่3ขึ้นไปข้างบนโอเคบรรยากาศมันน่ากลัวจังอะโอเคมันมีของนะตะปูเหล็กชุบเหรออ้อโลหะโอเคเดี๋ยวอันนึงเดี๋ยวสุดท้ายเหล็กชุบน้ำมันหายากจังอะนี่ไงเหล็กชุบแข็งอันนี้ใช่ไหมนี่ไงน้ำมันเราเปิดตรงนี้ก่อนเฮ้ยแมงป่องตัวใหญ่จัง โอ้ยแบบแปลนใหม่สวยเลยอย่างเงี้ยโอเคกับดักหมีโอเคทางขึ้นหาน้ำมันเข้าไปหาน้ำมันมา โอเคต้องหาน้ำมันมาเพิ่มอีกหนึ่งเพื่อที่จะเปิดทางได้โอ้ตัวอย่างใหญ่แมงป่องโอเค cutscene ใหม่ดูเหมือนว่าจะมีโจรโอเค ไม่ได้ละต้อง craft อาวุธ โอเคมีธนูเราต้อง craft อาวุธไม่ได้ไม่ได้ไม้มาโอเคหน้าไม้ไม่มีของอีกว้าเต็บนี่โอเคหน้าไม้กระสุนโอเคใช้ในการ craft นะของแป๊บหนึ่ง มีโจรเพิ่มเข้ามาตกใจหมดอยู่ใกล้ๆเสียงอยู่ใกล้ๆต้องคอยระวังนะเราต้องหาน้ำมันเพิ่มโอเคทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เรามาดูต่อว่าคือตอนนี้เราต้องหาน้ำมันเพิ่มแล้วก็เหมือนมีพวกโจรเข้ามาทำให้เราอยู่ยากขึ้นนะไปเจอกันใหม่